ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่บ้านไร่กองขิงพอดีน้องเพิ่น ให้มา เที่ยวบ้านพอดีเพิ่นสิเก็บเห็ดก็เลยว่าสิพามาเบิ่ง เพิ่นปลูกเห็ด เพิ่นปลูกเห็ดโคนน้อยไปเดี๋ยวเราพากันไปเบิ่งเพิ่นเก็บเห็ดโคนน้อยเลยว่าเพิ่นเก็บเห็ดโคนน้อยจั่งใดแล้วก็เพิ่นปลูกจั่งใด อันนี้ก็เป็นโรงเรือนขนาดย่อมๆของเพิ่นครับ เขาเอิ้นเห็ดหยังนะ เห็ดโคนน้อยเนาะ
คนน้อย
อันนี้เป็นเห็ดโคนน้อย อันนี้เราไปซื้อหัวเชื้อมาอ่ะ
ซื้อมา
โอ้ยเยอะนะเนี่ย เยอะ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  โอ้ผู้ใดสนใจ เรียนรู้ได้มาเลยครับนี่ บ้านยังก็ บ้าน
ไล่
ไร่กองขิง อยู่ไกลๆหางดงนี่แหละครับ โอ้มันเยอะเลยนะนี่เนาะ อันนี้หัวเชื้อเราซื้อมาแพงก่อน
ก็ละ12 บาทอาจารย์ติ๊กเนี่ยไออาจารย์ติ๊กฤๅชาที่พร้าวอ่ะ โฆษณาให้เพิ่นหน่อย
อ๋อ อาจารย์ติ๊กฤๅชาที่พร้าวเหรอ
เฟซบุ๊กเพิ่น
มีเบอร์ครับมีเบอร์เพิ่มก่อน โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยเยอะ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  อันนี้เราไปซื้อมาเป็นก้อนๆนี้เลยอี
ใช่ได้เอาได้หัวเชื้อมาเรามาลง เนี่ยเพาะ ใส่มัดเองเนี่ย แช่ฟางไว้
ครับอันนี้น้องเจมส์นะครับ ผู้ใด อยากได้สนใจอย่างใดสั่งได้เพิ่นเอาไปส่งในเชียงใหม่
ส่งเชียงใหม่
ส่งเนาะในเชียงใหม่นี่เพิ่นส่ง
ส่งได้อยู่
ในเชียงใหม่เพิ่นส่งนะฮะ ส่งเดี๋ยวยังไงก็จะ เอาหน้า Facebook ติดไว้และ ที่ใต้คลิปแล้วก็เบอร์โทรมาสั่งเพิ่นได้
ดูเยอะ วันนี้ออกคนแรก
โอ
วัน้ สอง
ยเยอะมากเลยอ่ะดู
ข้างล่างก็มี
อุ้ยเยอะมากเลย อันนี้เรากี่วันแล้วเนี่ยปลูก
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ตั้งแต่เอามาลงอ่ะอาทิตย์หนึ่งเอง
วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
เป็นธุรกิจได้เลยเนาะ ถ้าเราทำเยอะๆเนี่ยมีตลาดลงนี่ได้เลยนะครับได้อยู่
ทำ อาชีพเสริม
เข้าท่า
อันนี้ผมขายกับข้าวไงผมทำไงผมก็
เราก็เอา
เอาไปทำกับข้าวขายเลย
ไปแจมที่ตลาดได้ไหมเนาะ
ขายกับข้าวได้
โอ้ผู้ใดสนใจนี่แต่มันปลูกไม่ยากเนาะปลูกไม่ยากเนาะ
ง่ายๆ
โอ้มันเกิดถูกมัดเลยครับผม นี่มันเกิด
นี่เมื่อวานเก็บไป2 รอบแล้ว
โอ้มันเกิดถูกมัดเกิดถูกมัดเลยนะนี่นะ ว่า แล้วเรา รดน้ำกี่ครั้งเนี่ย
มันต้องลด วันเดียววันอันนั้นน่ะเมื่อวันศุกร์อะ รอบเดียว เพราะว่าตัด
ทั้งอาทิตย์อ่ะวันเดียวโห
ฮือลามันเต็มเพราะเราแช่ฟางอยู่แล้วไง
อ๋อฟางคือฟางมันชุ่มอยู่แล้วนี่เนาะ
ถ้าฮื อลามัน ขึ้นเต็มก้อนแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ไอ้น้ำมาฉีดเหมือนกับตัดใยมัน ตอนมันเริ่มมีไอ้เห็ดไง
ตัดใยยังไง
มันจะใยเนี่ยใย
หมายถึงว่า อ๋อไอ้ใยที่ว่ามันขึ้นเหมือนใยแมงมุมนี่นะ
เราจะเปิดเราจะเปิดโรงอย่างเงี้ยไว้ให้อากาศเข้ามาประมาณ1
เออเออเออ
ชั่วโมงแล้วเอาน้ำลด
อ๋อ
ให้มันไอออกซิเจนเข้ามา
อ๋อมันจะขึ้นคุมเลยอี
เต็มก้อนเลยเนี่ย
เออ
ที่เป็นขาวฟูแล้วตอนนี้มันออกเป็นเห็ดแล้ว
แล้ว เออ
มันก็มันจะมีอยู่
อันนี้เราจะเก็บได้เมินแค่ไหนอ่ะ
แต่เห็ดออก
นานแค่ไหนที่เราจะเก็บอยู่เนี่ย
ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนั่นแหละ10 วันนี่แหละ10
เออ
กว่าวันนี่แหละ
เออได้เนี่ยโอ้เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน โอ้โห เป็นกระจุกกระจุกเลยอันนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ทั้งโรงเรือนทั้ง ตีรวมๆเลย
ลงเรือนมันไม้นี่มันตัดเองอะเราไม่ได้รวมแค่แรงรว
อ๋อเราเอาแค่
มแค่ฟางแค่เชื้อก็ประมาณสัก2,000 กว่าบาท
เราจะได้ลงทุนฟางเชื้อแล้วก็พยางนี่เนาะที่เราต้องซื้อหลักๆอ่ะ
พยาง
ตอนนั้นเราก็ทุกคนเราก็มี
สอง ประมาณ 2,000 2,600 2,500 2,600
ทุกคนเราก็มีอยู่แล้วพวกน้ำพวกไม้อย่างเขาก็หาตามบ้านตามเรือนเขาได้นะโอ้
แม่น
โหเข้าท่าเฮ้ยเจมส์เข้าท่าเลยเนี่ย อันนี้เราไปขายกิโลกรัมเท่าไหร่
150 บาท
150 บาท ส่งนี่ก็150 บาทเนาะ
ถ้าส่งแถวเชียงใหม่นี่150 บาทนั่นแหละส่งแป๊บเดียวขับรถไป
อืม อุ้ยเยอะเลยครับเยอะเลยครับพี่น้อง อุ้ยเยอะแท้เว้ยเฮ้ย
นี่แหละ
สั่งเมินก่อนไอ้สั่งเชื้อหัวเชื้อจากไอ้เว็บไซต์เขาอะ
มันก็แล้วแต่ถ้าเขา
แล้วแต่เขาจะมีหรืออย่างใด
แล้วเขาจะจัดมาไง จับช่วงที่ว่าเขาต้องรับออเดอร์มาทำเชื้อ
อ๋อ
เขาทำไว้หรือยัง
อ๋อ
แล้วแต่เขาส่งเป็นล็อตเป็นล็อตไง
ขึ้นอยู่ว่าเขามีก่อนอีเนาะ
ใช่
เออมันขึ้นไปนี่มันออกทุกอันเลยนะเนี่ยเวลาเขาใส่นี่เขาใส่ยังไงโรยอ่ะ
มันใส่เป็นชั้นเป็นชั้นมันต้องดูอะ
อ๋อใส่หัวเชื้อไปด้วยแล้วก็มัดฟางไปด้วย
เอาฟางใส่รอบแรก อัดฟางรอบแรกแล้วก็เอาเชื้อใส่ชั้นหนึ่งฟางใส่ชั้นหนึ่งใส่สามชั้นอ่ะ
โอ้
ปิดไปสามชั้นอ่ะใส่บล็อกมันอ่ะ
โอ
ต้องอัดแน่นๆนะถ้ามันแน่นก็ไม่ได้อะ
้ เหรอ
แล้วฟางมัดแน่นๆนะ
พอดีวัตถุดิบเฮาบ่มีแล้วก็เลยว่าเออน้องมันก็บ่ได้สามารถสิ เฮ็ดให้เบิ่งได้แต่เพิ่นก็
มาจะเก็บละ
เว้าวิธีให้ฟังได้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ เนี่ยมันขึ้นสู่ก้อนเลยครับมันขึ้นสู่ก้อนเลย ผู้ใดพี่น้องบ้านเฮาอยากเอาไปเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักได้เลยนะผมว่านี่ เป็นรายได้เลยนะ เอาแล้วเห็ดพวกนี้เขาไปทำอะไรกินวะ
ต้มผัดแกงทอดได้หมด
<laughs> อ๋อ
ทอดนี่คงไม่ได้กัน ต้ม แล้วแต่ต้มยำ
ไม่แน่นะทอดชุบแป้งทอดอาจจะอร่อยก็ได้นะชุบแป้งทอดนี่อาจจะอร่อยก็ได้
มันได้กินได้หมด
อุ้ย ก้อนนี้ดูก้อนนี้ครับผม อุ้ยก้อนนี้สุดยอด
ดูเลยเดี๋ยวผมเก็บก่อน
เอาเก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยว ไอ ไซส์ที่เราจะเก็บนี้เอาไซส์
ออกมานี่เก็บได้หมดเลยเดี๋ยว
ขนาดไหนอ่ะ ไอ้ที่มันดันๆขึ้นมาเนี่ยนะ
มัน เมื่อคืนผมเมื่อวานอ่ะผมบ่ได้เก็บ ไอ้ลูกไอ้เมื่อกี้ขนาดเนี้ยแล้วผมกลับจากตลาดมาประมาณ10 โมงไอ้4-5 4 ทุ่มเนาะ มันออกมามันจะบานแล้ว อันใหญ่ จะบานเลย
อ๋อที่ส่งรูปให้พี่เมื่อคืนนี้คือเราไม่ได้เก็บตอนไซส์นี้มันก่อนอ๋อ
มันใช้เวลา ตอน เนี่ยไซส์เนี่ยประมาณตอนเย็นเนี่ย
อ๋อ
ลืมเก็บอ่ะโอ๊ตได้เต็มกระมังนี่
อ๋องั้นงี้เราก็เก็บเลยกะที่มันออกมาเนี่ยเนาะ
ต้องเก็บ ต้องเก็บ ต้องเก็บไอ้ที่หัวมันแตกๆเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ที่หัวมันแตก
โอ้ใส่น้อยๆนี่เพิ่นก็เก็บเลยนะครับตรงนี้ใส่น้อยๆนี่เก็บแล้วเพราะว่าถ้าเอาไว้โดนบ่ได้เอาไว้โดนก็มันสิบานครับ แต่ถ้ามันบานเราก็เอาไปขายราคาอื่นไหมหรือว่าขายราคาเดิม
ถ้าเก็บพรุ่งนี้ไม่ได้ละ
อ๋อ
มันบานใช้ไม่ได้มันดำเหมือนที่ผมถอนทิ้งเนี่ย
อันไหน
เนี่ย
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยอันนี้ขนาดเมื่อคืนผมไม่เห็นอะ
อุ้ย อ๋อมันจะเป็นอันนี้คือถ้าปล่อยบานมันก็จะเน่า
แล้วไอ้ที่เน่าๆอ่ะถ้ามันเป็นสีดำอ่ะถ้ามันเน่าแล้วมันลงนี่เนี่ยมันทำให้
อ๋อ อ๋อถ้าปล่อย
ไปเชื้อราตายเลยอ่ะก้อนเห็ดตายเนี่ยเราต้องถอนทิ้งอ่ะ
อืม อืม อ๋อมันเป็นผลเสียกับ
ก้อนเห็ด
ตัว ก้อนเห็ดด้วยเนาะ โอ้ยครับผมน่าตื่นเต้นน่าตื่นตาตื่นใจมากเลย ป๊าด อันนี้สิได้หลายร้อยอยู่เด้เนี่ย
เป็นพันเนี่ยวันเนี้ย
เออ
ขนาดมาวันนี้ได้3 โลได้450แบบวันนี้
โอ้เมื่อวานนี้ได้450เลยโอ้ยเกินค่าแรงขั้นต่ำแล้วครับพี่น้อง
วันนี้น่าจะได้10 โลน่าจะได้
โอ้ยมันออกยันข้างล่างเลยครับผม เบิ่งทั่ว อ๋อ สะออนแท้วะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาเก็บเห็ดช่วยน้องเขานะครับ แต่น้อยมากก็บ่เอามันก็
ไม่เกิน
เออ ก็แต่เกิดมาก็เคยเก็บแต่เห็ดปลานะครับแต่ว่า เห็ดปลูกบ่เคยเก็บ ก็มาลองเก็บกันเบิ่ง เพื่อว่าอนาคตข้างหน้าจะได้เป็นเจ้าพ่อฟาร์มเห็ด เออมันก็เก็บบ่ยากนี่หว่า
มีง่ายๆ
แต่รสชาติมันจะเป็นยังไงอ่ะ
อร่อย
หวานอ่ะ
อร่อยเหมือนกับเห็ดโคน คล้ายๆน้ำพริกก็ได้นะจ๊ะ
ทำน้ำพริกก็ได้ก้าเนี่ยฮะ เนาะ
น้ำพริก
เออ
ต้มยำ ยำใส่พริกลาบเมืองๆอ่ะ
เออ เออไปมายังไงอ่ะมันไปมายังไงถึงได้มาเอาเห็ดมาปลูกอ่ะคือตอนแรกเราไปได้ความรู้นี้มาจากไหนอ่ะ
ดูในเน็ตนั่นแหละ แล้วก็เกิดอยากได้
ดอกไงพี่น้องดอกไง
อยากมีอาชีพเสริม
อันนี้จำเป็นต้องจะเอาออกเพราะว่ามันบ่ใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันแย่กัน เราต้องเอาออกก่อน ถ้าเราเอาไว้เลยอ่ะมันก็จะบานเล็กๆอย่างนี้แหละ เห็นน้องเขาบอกว่า ต้องเอาออก ให้มัน บ่ให้มันแย่งอาหารกัน เยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาเขาไปดูอีกรอบ ดูฝีมือผมเก็บนะครับ อันนี้เก็บเกือบจะเสร็จแล้วออกไปพักร้อน ว้าว เก็บเปลี่ยนบ่เปลี่ยนก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเด้อ เอาของเขามาหมดหน่อยๆแน่ๆนี่ <laughs> อันนี้เราต้องเลือกเอา นี่เลือกดอกใหญ่ๆไปหมดแล้ว
ตอนเย็นจะมาเก็บอีกที
อันนี้เขาเลือกดอกใหญ่ๆไปหมดแล้วเดี๋ยวรอตอนเย็น ตอนเย็นนี้จะเข้ามาเก็บอีกรอบ เพราะว่าเราเก็บดอกน้อยมันก็จะไม่ได้น้ำหนักเนาะ มันแย่กัน มันเบียดกันนะครับ อาหารก็จะไม่พอกิน ต้องเอาออก อันนี้หลังจากเราเก็บแล้วเราก็จะปิดไว้เหมือนเดิมนี่เนาะ
เหมือนเดิม
หมดพยางเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้เราเก็บเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปทำการ ล้างเห็ด แต่ดอกมันสวยอยู่นะ ถ้ามันบ่เกิดเบียดกันนี่ มันจะดอกใหญ่กว่านี้นะ
ผมมันยัดเนี่ยจ้ะอันเนี้ยก้อนอ่ะเอาฟางมายัด แล้วก็มัดข้างใน
อ๋อ อันนี้คือพิมพ์เหรอ อันนี้พิมพ์ฟางเนาะ
ยัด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 
อ๋อ เขาใส่เป็นชั้นๆแล้วเขาก็เอาไอ้
แล้วก็ฟางมัด
เขาก็โรยในนี้เลยเหรอ
โรยในถุงเลย
โรยในพิมพ์เนี่ย
อันนี้ก็แม่นแล้วเนี่ย ผมขี้เกียจเนี่ยเชื้อมเหลือวันนั้นขี้เกียจละ เลยเอาไปกองเลย
<laughs> อันนี้คือบ่อยากอัดแล้วเนาะ
ขี้เกียจอัด
โอ้อันนี้ขนาดใส่อย่างนี้มันก็ขึ้นครับผม โอ้โห
ขึ้นเลยมันกำลังขึ้น
นี่ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วนี่
นี่มันทำช้า
โอ้ยขนาดทำอย่างนี้ยังขึ้นเลยแสดงว่าหัวเชื้อเขาดีมาก
กำลังขึ้นขี้เกียจอัดอ่ะ
โอ้นี่กำลังขึ้นเลยนี่ โอ้ย สุดยอดสุดยอดเอาปิดไว้ปิดไว้
ปิดไว้
ปิดไว้ให้มันขึ้นปิดไว้ให้มันขึ้น จะได้เก็บง่ายๆ
นี่ง่ายๆนะ
อย่างนี้เขาก็เอาลื้อออก ลื้อออกแล้วก็เก็บเลยนะบ่ต้องเข้าไปฮ้อนในโรงเรือน
อันนี้แบบวิถีชาวบ้าน <laughs> ง่ายๆ
<laughs> วิถีชาวบ้าน อันนี้คือผลงานที่เราเก็บวันนี้นะครับ สวยสวยสวยแต่ว่าเห็ดมันเกิดเบียดกันมากเลย แล้วดอกมันก็เล็กเห็นน้องเขาบอกว่า ถ้ามันเกิดห่างๆกันดอกมันก็จะใหญ่ ไซส์มันก็จะใหญ่กว่านี้ ไอ้ที่เราเก็บไว้เพราะว่า กลัวน้องเขากลัวมันเก็บไม่ทัน ถ้ามันเก็บไม่ทันมันก็จะบานทิ้ง ให้มาคัดออก ให้มันห่าง แล้วตอนเย็นสักช่วงบ่ายเขาก็จะมาเก็บตอนกลางคืน เขาก็จะมาเก็บอีกรอบ เขาก็จะได้ไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ อันนี้คือเอาที่มันเบียดเบียดกันออกมาก่อน โอ้ อันนี้เขาเรียก เห็ดโคลนน้อย หรือเห็ดถั่วเน่า อันนี้เราก็จะเริ่มกระบวนการล้างเห็ดแล้วครับ ใครสนใจสั่งได้นะครับ เจมเห็ดโคลน เจมเห็ดโคลนน้อย แต่เห็ดเจมไม่น้อยนะครับ เห็ดเจมใหญ่
ขี้คร้านล้างเลยแหละ
หลังจากที่เราล้างไป ชั่วโมงหนึ่งแล้ว โอ้ ยังไม่เสร็จครับผม
ปวดหลังแป๊บเดียว
เป็นงานที่ ขี้คร้านมากเลย การล้าง แต่ว่าของข่อยใกล้แล้วแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เป้าหมายเราอันนี้ก็ใกล้แล้วอันนี้ก็ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแต่ใช้เวลานานมากกับการล้างนะครับ หลังจากที่เราล้างเห็ดเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็ เราจะเอาไป แพ็คใส่ถุงแล้วก็ไปขายที่ ตลาดสด ตลาดวรุณใครสนใจก็ไปที่ตลาดวรุณได้นะครับนี่กิโล150 บาท เดี๋ยวน้องเขาจะเอาไปตลาดละได้เวลาไปตลาดของน้องเขาละ คลิปนี้ก็ภารกิจเราเสร็จสิ้น เรียบร้อย เดี๋ยวน้องเขาจะไปส่งตลาด แล้วเขาก็ มีโทรมาสั่งเขาก็เอาไปส่งด้วย